มื้อนี้เพิ่นน่ะแต่เพิ่นแต่ว่าเราไปแจกก่อน เพิ่นสิไปแจกอย่างดี
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆ
กราบเรียนพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 นี้ เป็นวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าเพื่อเข้าไปจัดสรรงบประมาณและบริหารท้องถิ่นการดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองเสาเล้า เลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนดีเข้าไปรับใช้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าเลือกคนดีมีวิสัยทัศน์มีใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพร้อมเสียสละเพื่อปวงประชาให้ความไว้วางใจรัชนีพรหมผิวเบอร์3เบอร์3เบอร์3เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าด้วยสำนึกรักบ้านเกิดห่วงใยในความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองเสาเล้ารัชนีพรหมผิวเบอร์3เบอร์3เบอร์3จึงขออาสามารับใช้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าในฐานะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสาเล้า ทีมงานผู้บริหารประกอบไปด้วยนายสวัสดิ์ ลัลลนาเป็นรองนายกเทศมนตรีคนที่1อดีตเลขานุการสภาอดีตประธานสภาและอดีตรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสาเล้า นายวิชัยชาติขยันเป็นรองนายกเทศมนตรีคนที่2อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองเสาเล้านายพรชัยพันทองอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านสุขสมบูรณ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสาเล้ารับใช้ใกล้ชิดอยู่ติดประชาชน นางนาลีชาคารเป็นเลขานุการนายกเทศมนตรีการศึกษาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยอีสานขออาสาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เข้าไปพัฒนาเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ด้วยใจรักและห่วงใยในความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองเสาเล้ารัชนีพรหมผิวเบอร์3เบอร์3เบอร์3จึงขออาสามารับใช้พี่น้องเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าหนองเสาเล้าจะก้าวไกลเลือกผู้นำดีมีวิสัยทัศน์มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ด้วยความรู้ที่มีขอทำงานให้เต็มที่เพื่อรับใช้พี่น้องชาวเทศบาลตำบลหนองเสาเล้ารัชนีพรหมผิวเบอร์3เบอร์3เบอร์3 หนองเสาเล้าจะก้าวหน้าปวงประชาจะก้าวไกล เลือกคนดีไปรับใช้ ไว้วางใจให้เบอร์3เบอร์3เบอร์3เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองเสาเล้า สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าเขต2ประกอบไปด้วย นายธวัชชัยทัพชาเบอร์1อดีตผู้สมัครหลายสมัยที่มีความมุ่งมั่นในการรับใช้พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงกราบขอโอกาสสักครั้งจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวัง นางหวานเย็นโหตมะเบอร์2หญิงที่มีใจพัฒนาขออาสาเป็นตัวแทนสตรีที่มีส่วนร่วมในการพัฒนา นางสุภาพแสงหิรัญเบอร์3ขออาสารับใช้พี่น้องด้วยใจจริง นายจำรัดมาสีป่าเบอร์4อดีตผู้นำหมู่บ้านหมู่ที่8ผู้ที่มีใจเสียสละและพัฒนา ทีมงานรัชนีพรหมผิวเบอร์3เบอร์3เบอร์3และทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลแบบยกทีม
อัน ของหน้า04
ด้วยนโยบายของทีมงานที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลหนองเสาเล้าส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอสมส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอปพลส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มสตรีส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มผู้พิการส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มเยาวชน ส่งเสริมและบำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นส่งเสริมสนับสนุนการทำมาหากินของราษฎรส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการบำรุงไฟฟ้าและแสงสว่างให้ทั่วถึงส่งเสริมและสนับสนุนการรักษาความสะอาดของถนนหรือทางเดินและที่สาธารณะส่งเสริมสนับสนุนการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลให้มีคุณภาพมากขึ้นอุดมคติที่ว่าพบง่ายใจถึงพึ่งได้กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจทีมงานรัชนีพรหมผิวเบอร์3เบอร์3เบอร์3และทีมงานสมาชิกสภาเทศบาลแบบยกทีม